สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้แพรวาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดสังขยาฟักทองนะจ๊ะเนาะก่อนสิเฮ็ดนะจ๊ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อนั่งเหยียดขาก่อนไอ้มาสิมาเฮ็ดไอ้นี่นะจ๊ะเนาะสิมาไอ้แกะขวดเอาในมันออกก็จ๊ะเนาะเอาเม็ดมันออกก็จ๊ะเนาะเม็ดฟักทองออกก็จ๊ะเนาะมาเบิ่งกันเด้อจ้ะมาเฮ็ดจังไดเด้อจ้ะเนาะนี่คือเอาแบบง่ายๆเลยจ้ะเนาะเพราะว่าจะเอาเม็ดเพิ่นออกก่อนจ้ะสิควักเม็ดออกข้างในนะจ๊ะเนาะควักในเพิ่นออกจากข้างในนี่ของฟักทองนะจ๊ะหรือว่าบักอื้อนะจ๊ะเนาะสังขยาฟักทองหรือว่าสังขยาบักอื้อภาษาลาวเอิ้นบักอื้อนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะโอ้โอ้โอ้โทษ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 กองสั่นโพดนะจ๊ะเนาะนี่นี่ออกมาแล้วจ้ะออกมาแล้วจ้ะนี่มาแล้วมาแล้วเฮ็ดจังไดจ้ะเนาะควักเอาเม็ดออกก่อนบักอื้อหรือว่าฟักทองอันนี้น่ะอันเอามาจากบ้านน้องตูนจ้ะตั้งแต่มื้อพุ่นละมื้อที่ว่าแพรวาไปเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวพากินแพรวาได้จ้ะเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวแพรวาพากินเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าพากินคือบ่เห็นพากินอยู่เนาะจ้ะเนาะกินอยู่เด้อจ้ะเด้อพากินพาเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะนี่ขออนุญาตใส่มือโจกเลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้เฮ็ดแล้วนะจ้ะพี่น้องเนาะแกะเอาข้างในเพิ่นออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวแพรวาสิเอาไปล้างนะจ้ะเนาะเอาไปล้างเอาไปแช่น้ำไว้จ้ะ ไปล้างเอาไปคัดอย่างดีบ่ให้มันมีอัน เศษทรายเศษหยังอยู่นำอันอันหน่วยเพิ่นเนาะจ้ะหน่วยบักอื้อเนาะจ้ะเนาะ นี่ เฮ็ดแล้วแล้วจ้ะ นี่จ้ะอันนี้เพิ่น จ้ะ นี่จ้ะแพรว่าขอไปแช่ไปล้างไว้ก่อนเด้อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งตอนอันแพรว่าเอาเอาไข่ใส่นะจ๊ะเนาะเอาไข่ใส่แล้วเอาไปหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มาดูกันด้วยนะจ๊ะเนาะไอ้ไข่ ที่ว่าเศษสังขยานะจ๊ะเนาะไข่เป็ดนี่แพรว่าสิเอาสี่ต่อสี่นะจ๊ะเนาะไข่เป็ดสี่ไข่ไก่สี่นะจ๊ะเนาะลองก่อนจ้ะอันนี้คือลอง ทำสังขยาอันนี้สังขยาฟักทองอันนี้แพรว่าได้ขวดได้ล้างไปเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะนี่เตรียมแล้วนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ กะสิมี กะทิ อันนี้กะทิสำเร็จนะจ๊ะเนาะแล้วก็สิมีกะทิกล่องนะจ๊ะเนาะกะทิกล่อง นี่จ้ะ กะทิกล่องแล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะเนาะน้ำตาลน้ำตาลบ่ได้ใส่หลายดอกจ้ะ แล้วก็มีน้ำตาล ปี๊บนะจ๊ะเนาะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บที่ว่าเพียว่าสิเอามาใส่ผสมกันนะจ๊ะเนาะนี่น้ำตาลปี๊บจ้ะ มาเบิ่งกันเลยว่าเฮ็ดหยังใส่จังไดเนาะจ๊ะเนาะ เปลือกไข่ใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ละ อันนี้สูตรแพรวาเองเลยจ้ะเด้อ บ่ได้บ่ได้ไปอันนี้ผู้ใดแพรว่าแพรวาอยากเฮ็ดจังได แพรวาอยากคิดว่าต้องใส่จังไดก็ใส่เลยจ้ะบ่ได้บ่ได้เบิ่งสูตรนำผู้ใดเลยจ้ะ จ้ะ ไข่เป็ดสี่จ้ะ ใส่ถุงมือจัดก่อนจัดก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่ถุงมือกันเด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่ใส่ก็ย่านมันเค็ม เค็มขี้มือเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะมีดราม่าเกิดขึ้นอีกนะจ๊ะนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งเลยจ้ะเด้อแพรวาเลยตั้งน้ำมาแล้วจ้ะ แป๊บหนึ่งจ้ะเรียบร้อยค่ะใส่ข้างเดียวจ้ะ ใส่ข้างเดียวทำเลยจ้ะเนาะใส่อย่างแน่นะจ้ะเนาะแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ แพรวาสิใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวจะตามใจมากก็จะเนาะยันเข้มก็ไม่ต้องใส่หลายใส่ซ้ำนี่จ้ะน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ แพรวาสิใส่กะทิไปน้ำเลยเลยพี่น้องเด้อใส่ไปเพราะว่าจะไปคั่นไปตีเพิ่นเข้ากันนะจ๊ะเนาะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะเนาะ หรือน้ำ คือกินจังซี่เนาะน้ำตาลก็ได้อีพ่ออีแม่ข่อย ใส่เอากินหน่อยหนึงเนาะจ้ะ น้ำตาลจ้ะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะเนาะเออน้ำตาล ไปว่าสิบ่เฮ็ดหวานแห้งเลยจะได้พี่น้องเด้อ ใส่กระบวยก็ ถ้าน้ำตาลสองสองกระบวยจ้ะเนาะสองอันนี้ สองจองบ้านแพรวาเอิ้นจองจ้ะ ให้เลยจ้ะ แล้วก็ใส่ กะทิผงกะทิลงไปจ้ะเนาะ แป๊บนึงเลยจ้ะ จ้ะ ใส่กะทิผงลงไปจ้ะ ขาดบ่ได้เลยจ้ะคือ นี่เลยจ้ะ ใบเตยเราต้องนำมาคั้นนะจ๊ะเนาะ ใบเตยนี่นำมาคั้นไอ้นี่คั้นรับกิน รับกินข้าวของไอ้ไข่แล้วจ้ะเนาะ รับกินข้าวของไข่นะจ๊ะ ให้บ้าก็ทำวิธีคั่นไปเลยจ้ะนวดนวดนวดนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวอัน เอ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทียนะจ๊ะเนาะตอน นวดนวดนะจ๊ะเนาะนวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะนวดไปเรื่อยๆ เติมกะทิจักหน่อยจ้ะ แล้วก็นวดต่ออีกนะจ๊ะเนาะ นวดนวดนวดกะสีนวดนวดนวด นวดนะจ๊ะเนาะนวดเข้าไป การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นชีวิตจิตใจของแพรวาได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ แพรวามักเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมักกินปานใด ที่ว่าตั้งชื่อช่องสาวลาวพากินนี่สิได้เปลี่ยนใหม่จ้ะ สาวลาวชอบทำกับข้าวสิเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะนะพี่น้องนะอีอี แพรวาก็ได้บอกสูตรทุกอย่างเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวต่อไปแพรวาสิเอามาตองก็จะเด้อเอามากรองเอาอันอันนี้นะจ๊ะ กรองเอาไอ้นี่เพิ่นออกนี่จ้ะไอ้อันนี้เนี่ยไอ้ ฟองฟองเพิ่นนี่นะจ๊ะเนาะ ใส่ก่อนจักหน่อยจ้ะ แพรวาสิมาคั่นกันเอาอันกรองเอาฟองเพิ่นออกนะจ๊ะเนาะอีกเทียนึงนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นฝากพี่น้องนะจ๊ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ลืมกดที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดง่ายจ้ะสูตรอันเฮ็ดอันนี้เพราะว่าแพรวาเฮ็ดอยากใส่หยังใส่จ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะอันนี้สูตรแพรวาเลยบ่ได้เบิ่งใน YouTube บ่ได้เบิ่งในอันช่องไหนบ่ได้เอาของผู้ใดมาเฮ็ดจ้ะคือคิดเอาเองจ้ะว่ามันสิแซ่บก็เลยเฮ็ดว่ามันต้องแซ่บจ้ะ คิดว่ามันจะอร่อยมันก็ต้องอร่อยนะจ๊ะเนาะ มาค่ะ กรองกันเด้อนะจ๊ะเนาะกรองเอาไอ้อันนี้เพิ่นออกนะจ๊ะเนาะเอาไอ้ เอาฟองนะจ๊ะเนาะเอาฟองเพิ่นออกเพื่อบ่ให้อัน เพื่อบ่ให้ บ่ให้มันเป็นฟองอากาศในในอันนั้นในลูกไอ้นี่เนาะจ๊ะเนาะ เป็นฟองอากาศในในไข่จ้ะในในไอ้อืมเว้าก็บ่ถึงเนาะพี่น้องบักอื้อนะจ๊ะเนาะ กรองอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ฟองเพิ่นยังอยู่เนาะจ้ะเนาะกรองอีกเที่ยนึงจ้ะ อีกรอบนึงจ้ะ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินได้เด้อจ้ะเด้อสูตรแพรวาเนี่ยจ้ะ สูตรตามใจฉันเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลอันยังบ่ทันละลายเบิดเนาะจ้ะเนาะ แพรวาบ่ได้กาเด้อจ้ะเด้อว่าใส่น้ำกะทิเท่าใด เนาะจ้ะเนาะใส่ตามใจเด้อจ้ะว่าอยากใส่เท่าใดก็ใส่โลดนะจ้ะ อีกรอบหนึ่งจ้ะ เริ่มมันจะเริ่มสิบ่มีฟองจ้ะเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ เริ่มสิบ่มีฟองแล้วจ้ะเนาะ แพรวาขอกรองอีกรอบเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอันใบมันใบอันใบเตยยังมีอยู่ในไข่เนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลบ่ละลายพี่น้องเอ้ย ขันไว้โพด ปกติก็สิขันจนน้ำตาลละลายเบิดเลยจ้ะ อันนี้ที่ได้มาจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ที่ได้มาแล้วจ้ะเนาะแพรวาสินำไปใส่กอกแซ่ โอ้โอ้โอ้ลูก มากอกแซ่อันรูปอื้อนะจ๊ะเนาะ หมักอื้อหรือว่าฟักทองนั่นเองนะจ๊ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้า กดไลค์กดแชร์ให้แพรวาหน่อยเด้อ นะจ๊ะเนาะนี่แหละ จ้ะ นี่แหละจ้า จ้ะ หกหกหก เหลือนี่ก็สิเฮ็ดเป็นสังขยาจ้ะพี่น้องนึ่งเป็นสังขยาไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ชอบให้กดไลค์ใช่ก็ให้กดเลิฟนะจ๊ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แพรวาหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรวานะจ๊ะเนาะ มาเบิดก็ใส่ถ้วยหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถ้วยเล็กๆนึ่งไปด้วยกัน จับมันขึ้นดีๆก่อนตั้งตรงกัน หลายโพดได้เด้ อันนี้ก็ใส่ไปในถ้วยนี่จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อจ้ะเนาะ อันนี้คือคือเสร็จแล้วจ้ะอันนี้เสร็จแล้วแล้วจ้ะเด้อแพรวาจะเอาขึ้นไปนึ่งแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนตอนที่สุกเลยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอา จ้ะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนที่ว่าอัน มาเบิ่งนำกันเลยจ้ะเนาะพี่น้องเนาะว่าหนึ่งไปหนึ่งบาเพว่าหนึ่งไปแล้วว่า มันสิเป็นจังไดนะจ๊ะเนาะนี่พี่น้องโอ้ควนออก นี่พี่น้องเอ้ยหนึ่งน่านโพดแตกอีกละ นี่ หนึ่งน่านโพดไฟอันแห้งโพดจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ออกมาหน้าตาเป็นสิจ้ะสีสันนะจ๊ะเนาะอันหนึ่งไฟแห้งโพดจะแตกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลูกนี่บ่แตกจ้ะลูกนี่สวย หนึ่งหนึ่งไฟแห้งโพดจ้ะ สังขยาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ โอ้ย คือเป็นอย่างสี่เนาะพี่น้องเอ้ย หนึ่งไฟแห้งโพดจะลืมโอ้ยควรควรถึงนะก็ หนึ่งไอ้น่านโพดจะลืม ลืมด้วยพี่น้อง ลืมเลยบางเนี่ยอัน สองลูกนี่แตกจ้ะพี่น้องแต่ว่าลูกนี่สวยจ้ะ ลูกนี้ว่าแตกนะจ้ะเนาะนี่ลูกนี้ว่าแตกจ้ะ แต่อีสองสองลูกนี่จ้ะเนลูกนี่ก็ลูกนี่แตกจ้ะลูกนี้ว่าแตกจ้ะลูกนี่สวยเลยนี่ ใส่แล้วก็ใส่ไข่เต็มโพดพอแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไข่หลายโพดใส่เฮ็ดงวดนี่ไข่ เฮ็ดเกินขนาดนะจ๊ะเนาะเหลืออยู่ได้สิหนึ่งไข่ สิหนึ่งอันไข่ที่เหลือนะจ๊ะเนาะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแพรวาใส่เบิ่งจ้ะ ไข่ที่เหลือนี่นะนี่ แพรวาสิหนึ่งจ้ะ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดบักกระดิ่งให้สาวลาวพากินแพรวาเลยจ้ะเลอ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินนะจ๊ะเนาะ มีมีอหย่างแพรวาสิมาเฮ็ดสิมาอันนี้ให้มาให้ มาลงให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้าพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พี่น้องประสบแต่สิ่งไอ้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ไหลทองนะจ๊ะเนาะขอให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเต็มบ้านนะจ๊ะเด้อสาธุ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ